ลวกเส้นข้าวปุ้นให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะอันนี้นี่เป็นเส้นข้าวปุ้นแห้งแป้งสดเด้อค่ะบ่ใส่สารกันบูดนะคะ พี่น้องจ๋าห่อหนึ่งกับ200 กรัมเด้อค่ะเด้อสีขาวนะคะ เส้นใหญ่เหนียวนุ่มเด้อตั้งน้ำให้เดือดจ้ะ ก็เอาเส้นลงไปจ้ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง ได้ที่แล้วค่ะพอเส้นมันสุกดีนะคะกะมันก็จะเป็นใสๆแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ต้มให้มันสุกประมาณ4 นาทีหน่อยๆจ้ะ เทข้าวปุ้นใส่กระชอนเด้อพี่น้อง แบบนี้เด้อค่ะ แช่น้ำไว้สักพักนะคะ น้ำเย็นนะคะ แล้วมึงเส้นมันพี่น้องมันจะขึ้นอืดขึ้นฟูไหมจ้ะ เห็นบ่ เนี่ย เส้นบักยาวเด้อค่ะ เส้นเหนียวนุ่ม กระเทียมพริกแห้งจ้ะ บักเขือเทศจ้ะ มะนาวสด น้ำปลาจ้ะ น้ำตาลจ้ะ ผงนัวจ้ะ ขาดไม่ได้เลยพี่น้องปลาแดกแซ่บปลาร้านัวน้ำปลาร้าอิหล่าพากินสูตรแซ่บนัวนะคะ จบในขวดเดียวเข้มข้นหอมห่วยๆพี่น้องนี่นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ1 ทัพพี มาที่นี่ก็ใส่หน่อไม้ต้มจ้ะกุ้งสะดุ้งเม็ดกระถินด้วยพี่น้อง สีสันสุดยอดจ้ะ ข้าวปุ้นจ้ะ เนี่ยพี่น้องเห็นว่าจ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้เนี่ย พุ่นน่ะ สุดยอดสีสันเป็นตาแซ่บเป็นตานัวว่าจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเราไปจัดจานกินกันแซ่บๆจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนมื้อนี้ล่ะพากินพาพี่น้องมากินตำซั่วกุ้งสะดุ้งหน่อไม้นะคะ พี่น้องจ้าแบบเข้มข้นนัวๆนะคะ แล้วก็มื้อนี้ล่ะเฮ็ดวิธีตำแล้วก็วิธีลวกเส้นข้าวปุ้นให้พี่น้องเมืองเด้อโปรโมชั่นพิเศษนะคะ พี่น้องจ๋าเส้นข้าวปุ้นมาใหม่เด้อค่ะเด้อ ตีแบรนด์ของอิหล่าพากินนะคะ จดอย.เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อเป็นขนมจีนแป้งสดนะคะ ไม่ใส่สารกันบูดเด้อค่ะเด้อโปรโมชั่นนะคะ พี่น้องซื้ออย่างนี้นะคะ ซื้อน้ำปลาร้าไป2ขวด แล้วก็ขนมจีน3ห่อนะคะ ปกติเนี่ยราคาจะอยู่ที่299บาทนะคะ รวมส่งเด้อ แต่ว่าวันนี้ล่ะจัดโปรพิเศษนะคะ ทั้งหมดนี้ราคาอยู่ที่250บาท รวมส่งเรียบร้อยพี่น้องจ๋า ผู้ใดสนใจนะคะ อยากจะลองกินขนมจีนสดนะคะ พี่น้องจ๋า ของอิหล่าพากิน แล้วก็น้ำปลาร้าสูตรอิหล่าพากินแซ่บนัวเด้อค่ะ พี่น้องจ๋า ก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เอาจวดพี่น้อง ตำไปกับน้ำลายแตก เอานัวๆไปเลยค่ะ เผ็ดสะเดิดสะดิ่งเด้อค่ะเด้อนี่ โอ้ เส้นแซ่บค่ะพี่น้อง ใหม่ๆเลยจ้ะ นัว ส่วนพระเอกมิวสิกเขากล้อง นางบอกว่าไม่ไหวจริงๆ ดูท่ามันน่าจะเผ็ด เผ็ดอีหลี แต่ว่ามันแซ่บมาจ้ะเนาะ พริกแห้งมันกรอบ แม่เพิ่นตากให้ เอาไปนำกันพี่น้อง กินไปยิ้มไปเขาจะว่าเป็นผีบ้า แซ่บพี่น้องมีความสุข เมื่อคืนนี่แหละกะ เฮ็ดข้าวปุ้นกินกันจ้ะ กินตอนตี 2แลงมาจัดอีกโบกหนึ่ง ปลาแดกอิหล่าพากินกับข้าวปุ้นน่ะ มีอย.ด้วยพี่น้องเด้อ ปลาร้าจดอย.แบรนด์อิหล่าพากินนะคะพี่น้อง ข้าวปุ้นคือกัน ปรุงสุกนะคะพี่น้องน้ำปลาร้าเนี่ย จากโรงงานชั้นนำของภาคอีสานนะจ๊ะ หลานี่ก็เป็นลูกๆของเทพธิดาเลยค่ะพี่น้อง เทพธิดาก็ยังขายอยู่นะคะ ขายดิบขายดีคือเก่าอันนั้นอันดับหนึ่งพี่น้อง ใน Shopee นี่ถล่มทลายเลยค่ะ ได้ยินเสียงท้องฮ้องบ่ นี่แหละจ้ะข้าวมื้อแรกของหล่า กินข้าวบ่ตรงเวลา จนแสบท้องเป็นกระเพาะแม่พี่น้องในซื้อหายามากิน ได้การเด้อค่ะ เนี่ย แซ่บนัว ข้าวไม่ต้ม สับเอาพี่น้อง สับยาว ตำแข็งๆ เบิ่งพี่น้อง น้ำมันนัวมาก กับแกอยู่ข้างห้องคือหลายแท้ ไปสู่ปากแล้วเด้อบัดทีนี้ เผ็ด มะเขือเทศ เบิ่งพี่น้องเส้นข้าวปุ้น ดีดน้ำดีดี แป้งสดเนาะค่ะ เนี่ย เป็นข้าวปุ้นแป้งสด บ่ใส่สารกันบูด เวลาเส้นข้าวปุ้นมันเฮ็ดใหม่ๆพี่น้อง เฮาลวกมาน่ะ แล้วเฮากินเบิ่งมันสิแบบกรึบๆแหม ปัดๆแหมพี่น้อง เข้าใจบ่ เวลาเฮายำอะ นุ่มๆแบบกรุบๆปัดๆ อธิบายบ่ถูก แต่ว่ารู้เลยว่ามันใหม่ ผู้ใดอยากกินของแซ่บของใหม่อะ ฟ้าวจัดเด้อพี่น้องเด้อ รอบแรกลองตลาด 2,000 ห่อจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิจับพระเอกมิวสิกเข้าคลิปนำ ลาว่าลาสิเฮ็ดอันขาหมูตุ๋นมาจ้ะ ซื้อมาขาบักใหญ่อะ แนวพระเอกเพิ่นกินได้นำ แนวหมู่จั่งซี้เพิ่นบ่ค่อยมักหรอกค่ะ บ่มักก็สิบ่บังคับเขานะ หน้ามันสิบ่ไป โอ้ย เผ็ด มันคือเว้าดูแท้ เสียงเค็ดเข่า ไว้ ถ้ามันกินนำกันหลายคนสิแซ่บแฮงพี่น้อง ยาวได้ยาวเอา สาวได้สาวเอา กินผู้เดียวมันก็สาวผู้เดียว เผ็ด นัว กินหอมหอมปากหอมคอพี่น้องจ๋า บัดนี้คือสิบ่ไหวดอกค่ะ มันเผ็ดโพด เผ็ดจนหน้าแดงบ่เหรอ <laughs> ปัดแก้ม <laughs> มันจะไปสิบ่อ่องตองนะพี่น้องจ๋า เอ้า อีหล่าก็มากินอันตำบักหุ่งตำข้าวปุ้นให้พี่น้องเบิ่งแซ่บๆเด้อค่ะเด้อ ก็บ่มีหยังมากมาย จัดคลิปนี้ก็เป็นตามสไตล์หล่าล่ะพี่น้อง กินไปก็โซเลไปแล้วก็ขายของไปนะคะพี่น้อง เอาโปรโมชั่นพิเศษนะคะพี่น้อง ขนมจีนนะคะ ขนมจีนแห้งนะคะ เป็นขนมจีนแป้งสดเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ใส่สารกันบูด ตีแบรนด์ของอิหล่าพากินเด้อค่ะ จด อย. เรียบร้อยแล้วนะคะ มีเฉพาะสีขาวเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ นี่ ห่อละ 35 บาท 3 ห่อ 100 บาทนะคะ วันนี้นะคะจัดโปรโมชั่นถ้าพี่น้องซื้อไป 3 ห่อ แล้วก็น้ำปลาร้าอิหล่าพากินสูตรแซ่บนัว 2 ขวดแบบนี้นะคะ ปกติเนี่ยรวมส่งอยู่ที่ 299 บาท แต่วันนี้อีหล่าขายในราคารวมส่งอยู่ที่ 250 บาทเด้อค่ะ แซ่บนัวตำง่าย หอมขึ้นครกขึ้นเครื่องบ่คาวเด้อพี่น้องจ๋า แล้วก็เส้นข้าวปุ้นนะคะ ทำใหม่ แป้งสด ไม่ใส่สารกันบูดนะพี่น้องนะ เวลาต้มนะมันจะแบบดีดน้ำดีเหนียว ตุยตุยยาว เส้นใหญ่เด้อค่ะพี่น้องจ๋า แบบในคลิปเลยเด้อค่ะ วิธีเฮ็ด วิธีตำ วิธีต้มเส้น แล้วก็เฮ็ดให้อยู่ต้นคลิปเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจก็ทักแชทมา หรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะ สำหรับมื้อนี้อิหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า